ผมว่าคุ้มค่ามากครับผมเพราะว่าฟันเนี่ยเราต้องใช้ตลอดอ่าทุกวันอยู่แล้วครับผมไหนๆเราทำทั้งทีเนี่ยเราต้องเลือกอ่าคลินิกที่ดีที่สุดสำหรับเรา ผมเชื่อมั่นในคุณหมอครับผมและในคลินิกเดอะเดนสาขานี้ครับ ผมชื่อโก้นะครับผมชื่อจริงสมพงษ์ รัตสุดครับผมชลบุรีเลยครับผมแถวบ่อวินครับอืมตอนแรกฟันอ่า รากไอ้ฟันแตกไปซี่หนึ่งอีกซี่หนึ่งฟันผุมาแล้วต้องถอนออกเก็บรักษารากฟันไม่ได้แล้วต้องถอนออกสองซี่ ครับผม แล้วอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกฟันเราหลอเอ๊ะ ฟันอ่ะมันจำเป็นต้องใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันตลอด เอ๊ะหากฟันเราหายไปเนี่ย เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยมันจะมีผลเสียกระทบตามมาก็คือว่าทำให้ฟันล้มอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันเป็นปัจจัยปัญหาใหญ่ๆนะครับในการใช้ชีวิตประจำวัน ตอนนั้นเคี้ยวรู้สึกเจ็บครับผมเจ็บแล้วก็ไม่กล้าใช้อีกข้างที่มันเจ็บอยู่เลยกลับมาใช้อีกอีกอีกฝั่งหนึ่งที่ ไม่ได้เจ็บ แถวอ่าชลบุรีก็มีคลินิกเยอะเหมือนกันครับ ว่าผมว่าเอ้ยถ้ารักษารากฟันเทียมแล้วกับรากฟันเทียมเนี่ยทำทั้งทีผมว่าจะทำให้มันดีเลยอย่างเงี้ยผม ผมก็เลยเลือกที่ คลินิกเดอะเดนนี่ครับ search ใน Google ใน YouTube อย่างเงี้ยผมว่าเอ๊ะเราทำรากรากไอ้รากฟันเทียมเนี่ย ที่ไหนดีแล้วก็ The The Dent Clinic ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลทาง YouTube อะไรบ้าง แล้วอ่าศึกษาไปมาก็รู้ว่าเอ๊ะ คุณหมอคุณหมอโชคเนี่ยเป็นหมอที่ ผมว่าเป็นหนึ่งในสามของประเทศไทยครับผม ครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นด้วยแหละมาปรึกษาทำรากฟันเทียมเนี่ยครับผมก็เลยอ่ะ ปรึกษาเสร็จก็วันนั้นก็เลยเริ่มเริ่มทำเลยเริ่มทำรากฟันเทียมนะครับ ผมเชื่อมั่นในคุณหมอครับผมและในคลินิกเดอะเดนสาขานี้ครับ หนึ่งด้วยเราศึกษาจากอ่าใน Google อะไรครับผมเอ๊ะลองหลายๆเจ้าเนี่ย มันก็มีหลายสาขาเหมือนกันที่เราเลือกเดอะเดนเนี่ยเพราะว่า ผมดูแล้วหนึ่งอ่าคุณหมอมีประสบการณ์มากครับผมมีประสบการณ์แล้วอ่าทำละทำละรากฟันเทียม มาประมาณกว่ายี่สิบกว่าปีแล้วประมาณนี้ครับเท่าที่ศึกษามันดูเอ๊ะก็มีความชำนาญมากก็เลยไว้ใจครับผมก็เลยมาทำส่วนอันดับที่สองก็คือ อืม มาครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจเพราะว่าอ่าคลินิกสะอาดมากการบริการอะไรดีดีทุกอย่างนะครับผม ก็เลยประทับใจในจุดนี้ครับข้อสุดท้ายอืม ราคาใช่ไหมราคาผมว่าราคาโอเคมากเลยผมสองหมื่นเก้าพันบาท เป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยครับผม ถ้าเราจะทำทั้งทีผมว่าอ่าทำปักรากรากฟันเทียมเลยจะดีกว่าครับเพราะว่าไม่ต้องถอดเข้าถอดออกครับผม ตอนที่ทำก็ตอนแรกก็รู้สึกกล้าๆกลัวๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะ มันต้องยิงสกรูเข้าไปในร่างกายเรานะเราจะรู้สึก อะไรไหมมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันเราไหมไงจริงๆแล้วไม่เลยครับไม่ได้เป็นประเด็นนะครับผมไม่เจ็บเลยครับผม ผมว่าถอนผ่าฟันคุดยังเจ็บกว่าครับ ผมว่าคุ้มค่ามากครับผมเพราะว่าฟันเนี่ยเราต้องใช้ตลอดอ่าทุกวันอยู่แล้วครับผมไหนๆเราทำทั้งทีเนี่ยเราต้องเลือกอ่าคลินิกที่ดีที่สุดสำหรับเรา ถึงแม้ระยะทางจะไกลก็ไม่ใช่ปัญหาครับผมเพราะว่าอ่าทำเสร็จแล้วดูมันโอเคมัน perfect ครับผม อยากชวนเพื่อนๆนะครับผมถ้าผมจะแนะนำคลินิกสักที่เนี่ยผมอยากจะแนะนำ The Dent Clinic นี่ครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่ามียาชายาชาช่วยได้ดีมากครับ การทำรากฟันเทียมนะครับผมว่าไม่เจ็บเท่าการผ่าฟันคุดนะครับ สำหรับผมเนี่ยเคยผ่าฟันคุดมาแล้ว ผ่าฟันคุดเจ็บกว่าแน่นอนครับผมถ้ารากฟันเทียมต้อง The Dent Clinic ครับผม